สวัสดีครับ พบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้ ช่อง FC หมอลำ ช่องคนมักม่วนนะครับ ช่อง FC วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มื้อนี้เฮากะติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ของศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ กับมื้อนี้น้องฮายปนัดดานะครับ นางเอกสาว สาวน้อยขี้ดื้อนะครับ ไปใส่เสียงซิงเกิลแรกของน้องนะครับ น้ำตาขูที่ภูทับเบิกนะครับ ผลงานจากปลายปากกาของอาจารย์พล มนชัยนะครับ กะทั้งแม่พรแล้วกะผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปคุมร้องที่ห้องอัดกีตาร์เรคคอร์ดนะครับ กีตาร์เรคคอร์ดนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เบิ่งคลิปทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด รวมไปถึงช่องหลักของวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ แม่พรเพิ่นกะได้สัมภาษณ์น้องนะครับ สัมภาษณ์น้องฮายนะครับ ในความที่เป็น FC ใหม่นะครับ เฮาก็ได้ฮู้สตอรี่เรื่องราวของน้องนะครับ ผ่านคลิปที่แม่พรพาน้องมาสัมภาษณ์นะครับ ว่ามาพร้อมกับพี่สาวมาตอนใดนะครับ เพิ่นก็ได้เห็นความตั้งใจของน้องนะครับ ผู้บริหารเพิ่นก็เลยออกซิงเกิลให้นะครับ ถือว่าเป็นเบอร์ 2 นะครับ ต่อจากพระเอกเต้ อัตชัยนะครับ ของฤดูกาลนี้นะครับผม เบอร์แรกก็คือพระเอกเต้นะครับ พระเอกเต้ออกกับพ่อแร่ลูกแพ้รักไปแล้วนะครับ กระแสตอบรับจากแฟนคลับ FC หน้าเวทีนะครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับพระเอกเต้ ต่อมาก็เป็นน้องฮายนะครับ สำหรับใส่เสียงแล้วมื้อนี้นะครับ อีกบ่นานเกินรอครับ แฟนคลับ FC ก็ได้ชื่นชมผลงานนะครับ ก็มีเกริ่นหัวมานิดนึงนะครับ รวมไปถึงได้เบิ่งในคลิปนะครับ ในช่วงที่ตัดต่อเนี่ยก็บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดา ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่น่าจับตามองนะครับ น้ำตาขูที่ภูทับเบิกของน้องฮายปนัดดานะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนน้องนะครับ เป็นซิงเกิลแรกของน้องนะครับ จะถืกอกถืกใจแฟนคลับ FC หรือว่าคอหมอลำหรือไม่นะครับ ก็ฝากชมนะครับ ฝากชม ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าส่วน FC วงหมอลำเพชรลำเพลินก็เต็มที่นะครับ ในการที่จะเชียร์ ที่จะแชร์ ที่จะสนับสนุนน้องนะครับ เพราะว่าน้องมีความตั้งใจ ถ้าเป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงของเจ้าของก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกนะครับ ส่วนโคเวอร์น้องก็ถ่ายทอดนำเสนอโคเวอร์เพลงมาหลายเพลงอยู่นะครับ หลายเพลงอยู่ นั่นก็แสดงออกว่าน้องนี่เป็นคนที่ มีความตั้งใจนะครับ มีความตั้งใจ ขยันฝึกซ้อมนะครับ ตามที่ฟังมานี่น้องบ่เคยขาดซ้อมนะครับ น้องบ่เคยขาดซ้อม บ่ว่าจะช่วงปิดฤดูกาล หรือว่าช่วงมีงานการแสดง ช่วงที่ว่างเว้นนี่น้องขยันฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็สังเกตได้จากเวลาที่มีเพลงดังๆ ออกมานะครับ น้องจะเป็นคนแรกๆ นะครับ ที่สามารถแกะเพลงได้ไวนะครับ ได้ไว เพราะว่าน้องก็เป็นนักเรียนทุนจีนพุ้นเด้ บ่ธรรมดานะครับ ดีกรีนะครับ แต่ว่ามาสมัครพร้อมๆ กันกับเอื้อยนะครับ มีพี่สาวมาสมัครนำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะอยู่อีกวงหนึ่งนะครับ อีกวงหนึ่งนะครับ นางเอกเปียนะครับ นางเอกเปีย กับผู้จบผู้งามเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ซิงเกิลแรกของน้องนะครับ น้ำตาขูที่ภูทับเบิกนะครับ จังหวะโจ๊ะโจ๊ะนะครับ ได้ฟังเกริ่นหัวแล้ว หลายๆ ช่องเพิ่นกะเอาไปประชาสัมพันธ์ ไปโปรโมทซอยนะครับ ในช่วงที่ตั้งแต่เริ่มที่เกริ่นหัวต่างๆ นะครับ แฟนคลับ FC ช่อง YouTube ช่องต่างๆ เพิ่นกะเก็บรายละเอียดออกมา รวมไปถึงช่องผมนะครับ กะลงคลิปช็อต ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ รอเบิ่งนะครับ รอเบิ่งว่าจะมีช่องใดที่เพิ่นเล็ดลอดออกมาได้บ่นะครับ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นตัดคลิปในช่วงที่แบบว่าอัดเสียงก็มีคลิปมาอยู่ครับ อัดเสียงในช่องผู้ใหญ่บ้านหรือช่องแม่พรนะครับ ก็มีเล็ดลอดในช่วงจังหวะม่วนๆ นะครับ แม่พรกับผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าคุมด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เก็บทุกรายละเอียดนะครับ เก็บทุกรายละเอียด รอฟังเต็มเพลงว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ หลังจากที่แบบว่าเก็บรายละเอียด เบิ่งไอ้ความพร้อมอิหยังต่างๆ แล้วนะครับ เพราะว่าคนคุมเพิ่นก็คงจะแบบว่าเบิ่งคำต่างๆ ให้มันดีนะครับ ให้มันดี เพราะว่าเพิ่นเก็บรายละเอียดทุกจุดเลยนะครับ แม่พร ถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ถิ่มนะครับ บ่ถิ่มในการใส่คำ เน้นคำ หรือว่าความชัด คมชัดของคำแต่ละคำนี่เพิ่นแกะเป็นคำๆ เลยนะครับ ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ใส่ใจ ลงรายละเอียดในเรื่องผลงานการแสดงนะครับ คันบ่ดีเพิ่นบ่ปล่อยเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็เฮาแฟนคลับ FC นะครับ ที่ลุ้น ที่เชียร์ ที่ให้กำลังใจกัน ติดตามนะครับ ซอยชมซอยแชร์นะครับ เอาประชาสัมพันธ์แต่เนิ่นๆ นะครับ น้ำตาคูณภูทับเบิกของน้องฮายนะครับ คิดว่าบ่พลาดนะครับ บ่พลาด หลายๆ คนบอกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่แจ้งเกิด รวมไปถึงจะเกิดดาวดวงใหม่นะครับ ตัวตึงวงหมอลำเพชรลำเพลิน น้องฮายปนัดดานี่แหละ หลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ บ่ว่าจะ TikTok หรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube เพจของน้องนะครับ ก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะ TikTok นะครับ แฟนคลับ FC จะฮู้จัก แล้วก็ตอบรับน้องฮายดีพอสมควรนะครับ ดีพอสมควร ก็ถือว่าผู้บริหารเพิ่นก็เบิ่งอยู่ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นเบิ่งความตั้งใจ เพิ่นเบิ่งกระแสในช่วงนั้นว่าเป็นจั่งใดนะครับ เหมาะสมแล้วไป แล้วก็เพลงที่ได้มานี่เหมาะกับน้องบ่จั่งซี้นะครับ ซึ่งน้องเป็นคนที่มากความสามารถผู้หนึ่งนะครับ น้องฮายปนัดดา เพราะว่าตามที่ฟังมานี่คือฤดูกาลกว่าๆ นะครับ น้องมาหลังพระเอกเต้นะครับ น้องมาเข้าวงนี่หลังพระเอกเต้นะครับ แล้วก็ถือว่าใหม่ๆ เลยนะครับ บ่เคยขึ้นเวทีที่ใดมาก่อนนะครับ มาฝึกมาหัดอยู่วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มาเอาง่ายๆ ก็คือมาเกิดอยู่กับเพชรลำเพลินโดยตรงเลยนะครับ ในการร้องการรำนะครับ แล้วน้องก็ทำได้ดีนะครับ ภายในช่วงเวลา ระยะเวลานี่ปีกว่าๆ นี่น้องแสดงออกจนผู้บริหารนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็วางใจให้เป็นนางเอกประจำทีมงาน รวมไปถึงออกซิงเกิลให้เป็นเบอร์ที่ 2 ต่อจากพระเอกเต้ อัธชัยนะครับ ก็ชื่นชมน้องนะครับ ชื่นชมน้องในความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็จะสนับสนุนแล้วก็ซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจนะครับ ก็ฝากพี่ๆ แฟนคลับ FC ช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำนะครับ ในมื้อที่ปล่อยเพลงนะครับ อีกบ่โดนทีเซอร์คงจะออกนะครับ รวมไปถึง MV นะครับ ก็จะเห็นเบื้องหลังเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็เห็นเบื้องหลังหลายนะครับ ทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ รวมไปถึงช่องหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เพิ่นก็ถ่ายความเคลื่อนไหวของน้องนะครับ น้องอาจจะบ่ได้นำเสนอตัวตนทางช่อง YouTube นะครับ แต่ว่าก็แนะนำเจ้าของทางเพจเป็นหลักนะครับ เพจฮายปนัดดาแฟนเพจนะครับ รวมไปถึงน้องมีบ้านฮักนะครับ ก็ไปสนับสนุนน้องได้ แต่ว่าช่อง YouTube น้องก็มีนะครับ น้องฮายปนัดดา ฮายปนัดดาเพชรลำเพลินนั่นแหละนะครับ น้องโคเวอร์เพลงไว้หลายพอสมควรนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้ไลฟ์สดนะครับ สำหรับช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ เพราะว่าก็เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางนะครับ ไปธุระที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ แหลมฉบัง ไปแหลมฉบังนะครับ ไปทำธุระนะครับ ไปแล้วก็เสร็จธุระแล้วก็ตีรถกลับเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเมื่อยแน่นะครับ แต่ว่าก็ไลฟ์สดไปนำทางนะครับ ทักทายแฟนคลับ FC เฮาไปนำทางอยู่นะครับ จนหลงทางพุ้นละนะครับ ก็เลยเมื่อยแน่นะครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ในช่วงแลงนะครับ ก็เลยอัดคลิปเอานะครับ ฝากติดตามช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ศิลปินทุกๆ คนในวงนะครับ รวมไปถึงซิงเกิลของน้องฮายนะครับ น้ำตาขูที่ภูทับเบิกนะครับ ที่จะออกไวๆ นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ